สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับบ้าน Nao Channel กันครับผม
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ช่วยเทพเทวาให้มา บันดล
ดีครับ สวัสดีครับลุงป้าพี่น้อง FC ทุกท่านครับ วันนี้ แอดกับพ่อบ้านนะครับพ่อบ้านจะมาทำเมนูนะครับ แกงผักหวานนะผม เดี๋ยวแอดจูนให้ดูนะครับ วันนี้ก็มีครับเครื่องปรุงก็มี พริกครับเนี่ย
พริกแห้ง
พริกแห้งนะครับผมแล้วก็
หอม
หอมแดง
แล้วก็เทียม
กับกระเทียมนะผม
กะปิ
แล้วก็กะปิ
ปลาย่าง
และนี่ก็เป็นปลาย่างนะครับผมเนี่ยครับปลาย่างอันนู้นก็เป็นผักหวานครับผม ซอยผักหวานอ่อน แล้วก็ตำโขกนะครับผมจะเรียกอะไรจะโขกนะครับเนาะ
ใส่พริก
ใส่พริกเข้าไป
ดอกเกลือ
แล้วก็ดอกเกลือใส่เข้าไปกันนะครับ อันนี้ก็โขกอยู่นะครับผม ตอนนี้ก็จะใส่หอมกับกระเทียมครับลงไปครับผม แล้วก็ไปโขก ขออนุญาตตำที่พื้นบ้านเราเลยครับพื้นปูนบ้านเราเลยนะครับผม ใส่กะปิลงไปแล้วนะครับผมก็จะโขลกนะครับผม ยั่วๆนะครับยั่วๆ ตอนนี้ก็ขั้นตอนต่อมาก็ฉีกเนื้อปลาย่างนะครับผมเนื้อปลาย่างนะครับผม เอาไว้ใส่นะครับใส่กับแกงผักหวานครับผม โน่นนะครับเอาไว้ใส่ปะ แกงผักหวานนะครับ เหมือนเนื้อปลาเราเองดีๆนี่นะครับ แต่เป็นจากเนื้อปลาสดเป็นเนื้อปลาย่างนะครับผม ตอนนี้ก็ตั้ง กระทะครับเตรียมแกงนะครับผมเตรียมแกงใส่น้ำแล้วนะครับผม ก็ใส่พริกแกงลงไปแล้วใน กระทะเตรียมแกงนะ ก็เคี่ยวพริกแกงให้เดือดแล้ว ตอนนี้ก็ใส่ปลาย่างลงไป เฮ้ยบ้า อย่างนี้อร่อยแน่นะครับพี่น้อง ถ้าทำกับข้าวฉุนนี่คืออร่อยครับรสชาติ คงไม่ใช่ ใครนินทานะครับ ใส่ผงชูรสลงไปแล้วครับผงนัวนะครับผม ปรุงรส ข้นนัวดีจังนะครับหนึ่งถ้วยครับเนาะพอแล้ว อยู่ได้ครับผม เฮ้ย โตโต้จะแซ่บหลาย ใส่รสดีลงไปแล้ว ครับ
น้ำพอไหมแก
หน่อย แกงผักหวานลง สดน้ำเนาะร้อนๆนะครับพี่น้องอร่อยอร่อย
พอไหม
พอแล้ว ใส่อีกหน่อยนึง เสียงอะไรดัง นี่ พอแล้วเดี๋ยวอร่อย เป็นแซ่บหลายครับพี่น้อง ตอนนี้ใส่ผักหวานลงไปครับแล้วนะครับพี่น้อง แกงผักหวานใส่ ปลาย่างครับ นี่ โอ้แห้งจัด ต้องดอน้ำอีกแล้วนะครับพี่น้อง นี่มันข้นจัดแล้วครับ
อ๋อ ผักหวานมันไม่มี
โอเค เป็นอันเสร็จพิธีนะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับพี่น้อง FC ท่านครับผมที่ เข้ามาเยี่ยมชมครับ <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผม ขอบคุณมากเลยครับกราบสวัสดีครับผม